มาครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ FORD ห้าพันนะอาจารย์หลงลงผานสามนะกับดินที่ถือว่าแข็งนะแล้วก็ เป็นตอยูคาเก่านะอายุหนึ่งปีซึ่งจะมีตอด้วยนะตรงนี้นี่นะโหค่อนข้างที่จะใส่ยากเหมือนกันนะเพราะว่า มีตอยูคานะเดี๋ยวเราจะลองดูนะ แล้วดินก็ค่อนข้างที่จะแข็งด้วยนะครับ โอ้ผานสามนะลงผานสามวันนี้ โอ้โดนตอตอ มีตอยูคาเมื่อกี้นะมีคูโบต้านะใส่ ตีผานหกมา มาลองแล้วรอบหนึ่งฮะ หนีกลับไปเฉยเลยนะเพราะว่า เออเขาบอกว่าตอเยอะแล้วก็ไถไม่เข้านะก็ต้องใช้ ฟอร์ดห้าพันนะลองดู ว่าจะไหวหรือเปล่านะงานนี้ นี่นะเพราะว่า มีตอยูคาด้วย แล้วก็ดินค่อนข้างที่จะแข็ง น่าจะเป็น ฮะ ได้เปล่า ไม่ได้ เป็นตอ ติดตอยูคา เดี๋ยวลองดูอ่ะ อาจารย์หลงก็ลองดูนะ ฐานสาม แถวไหนไม่มีตอก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าอ๋อ ใส่ยากอยู่ฮะ ลงผ่านสามดินแข็งด้วยนะรถเป๋ นี่นะ เป็นดิน ดินเหนียว เหนียวแล้วแข็งมากนะ ดูนะรถ ผานดึง โอ้หญ้ารกด้วยนะ กิ่งไม้เยอะ เนื้อที่สองไร่นะถือว่า ใส่ยากพอสมควร กิ่งมงกิ่งไม้เต็มเลยนะ ต่อ เออต่อเยอะ ไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะโอ้รถบุกยากนะแบบนี้ ต่อไม้นี่ นี่นะฟังเสียงดูโอ้ แต่ก็ลองดูนะ นี่นะไม่เข้าเลย สามสาม เนี่ยฟังเสียงไม่เข้านะ ผ่านไม่ลง ไม่ได้นะยกเลิกภารกิจ
เหนียวมัน ถ้าเป็นแบบนี้มัน
แข็ง
ทำลำบาก ถ้ามัน โอ้ก็ดูเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย
โอ้มันไม่เข้า
อืมไม่ได้
พอวางไปวางไม่ได้เลยต้องเลี้ยงเอาลูกหน้าลอยที่มันเห็นมันเข้ามันเข้าตัวลูกหลัง ลูกหน้าดึงกบไว้เฉยตัวน่ะ เนี่ยไม่เข้านะเนี่ย
ตอนนั้นไม่ได้ตอไม้อะไรเรียกตอน้ำหนามตามกองไม่ตอตอใหญ่หรอก รถไถตะทุนเขามาลากหญ้าให้
เราต้องเก็บ ต้องเก็บออกนะ มันกิ่งมันหนายังไม่ได้ออกเลย
ควันควันมันแห้งเข้าไปสูงไง ว่างวันไหนล่ะ
โอเค
แรงประมาณกี่วัน
โอ้หลายวันนี่ถ้าถ้าจะให้ดี
ไปได้ใช่ไหม
ไม่ได้นะ ยกเลิกภารกิจ ไปไม่ได้ ต่อเยอะนะแล้วก็พื้นที่ยังไม่ได้เคลียร์ข้างใน โอเค